วันนี้ก็จะไปที่ Universal นะครับ อุ้ยนิลินระวังนะ
Just touch on the side, don't touch the middle.
โอ้โห ตู้ขนาดใหญ่มาก คุณดูฟันมันดิ ดูฟันมันน่ากลัวมากเลย ดูฟันมันดิ ออกมาจาก Sea Aquarium ฝนตกจ้า ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่สถานี รถ เอ็ม อาร์ ที นะครับ นั่งรถเมล์มาแล้วก็มาต่อ เอ็ม อาร์ ที ตอนนี้ก็มาถึงที่ห้างห้างหนึ่งซึ่งมันจะเป็นห้างที่เชื่อมไปข้ามเกาะเซนโตซานะครับ ผมเคยนั่งเซนโตซาเอ็กเพรสแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยขึ้นด้วยตัวเองตอนนี้ก็เลยต้องเดินหาห้างยังไม่เปิดเลยนะแต่ด้วยความที่ที่นี่มันติดกับ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็เป็นที่โดยสารสำหรับเซนโตซาเอ็กเพรสคนเขาก็จะมาเนี่ยมาขึ้น กันตั้งแต่เช้าเลยทั้งๆที่ห้างก็ยังไม่เปิดเซนโตซาเอ็กเพรสรู้สึกว่ามันก็ใช้บัตรอันนี้เข้าได้เลยนะเหมือนรถ เอ็ม อาร์ ที ปกตินะครับ Net Flash Pay เราอ่ะมันเงินหมดเราก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีซื้อไอ้เจ้าบัตร ticket เนี้ยเพื่อเดินเข้าแทนนะครับ อ่าบัตรเนี้ยมันก็จะใช้สแตมป์ตรงทางเข้าได้เหมือนกันติดติดเข้าติดติดออกอย่างนี้นะ อ่าก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ สี่ดอลลาร์ต่อหนึ่งคนสี่คนก็ สิบหกดอลลาร์นะครับสำหรับเด็กเนี่ยที่อายุห้าขวบเนี่ยเข้ากับพ่อแม่ฟรีเดินผ่านได้เลยโอเคตอนนี้ก็อยู่บนเซนโตซาเอ็กเพรสแล้วนะครับ แบบ เออพื้นที่แค่นี้เองอะดูดิ เนี่ย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับคือตอนนี้เวลามันอยู่ที่เก้าโมงครึ่ง Universal เนี่ยเขายังไม่เปิดนะครับ Universal เขาเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับ แต่ว่า Aquarium เนี่ยจะเปิดตั้งแต่เก้าโมง Sea Aquarium เนี่ยเนี่ย ที่อยู่ตามป้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย Sea Aquarium อันนี้ อ่าอันนี้เปิดแล้วนะครับเราก็จะไปที่ Sea Aquarium ก่อนนะครับแล้วก็ อ่าประมาณ สิบเอ็ดโมงเราถึงจะเข้าสู่ Universal นะครับผมเลือกจัดแผน Universal ไว้วันจันทร์เพราะคนจะน้อย เนื่องจาก Universal เนี่ยทุกที่ทั่วโลกเนี่ยคนจะเยอะมากแล้วมันจะ ต่อคิวเข้าเครื่องเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนานเป็นชั่วโมงโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ Sea Aquarium แล้วนี่ทางเข้าก็จะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้เลย
How many you five, ah?
Yeah.
Five.
All the way through, get in front.
โอเคเดี๋ยวเห็นไหมเร็วมากถ้าเราซื้อมาแต่แรกเนาะซึ่งคนที่บอกให้ซื้อมาแต่แรกนั่นก็คือคุณเมียนั่นเอง เมียบอกว่าเออ
โอ้ขี้เกียจรอค่ะ
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะทุกคนพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันช้อปปิ้ง นี่แค่เข้ามาก็ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ยเราจะต้องเดินลงอันนี้ไปอู้นี่เข้ามาก็เจอแบบอุโมงค์ก่อนเลยนะทุกคนนิลินชอบเปล่านิลิน โอ้ยชอบยังไม่เห็นเลย เอออันนี้แม่ลูกหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อเหรอ เข้ามาแล้ว โอ้โหเขาจัดสวยอยู่นะ เออเขาจัดโอเคอ่ะ ปลาน้ำจืดใช่ไหมอันนี้น้ำจืดแหละ เออ นี่ โอ้ยตรงนี้สวยมาก
พาลูกไปจับ
เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย
พาพาลูกไปจับปลาดาว
เฮ้ยเขาให้จับปลาดาวได้ด้วยนะนิลิน
ไปสิเดินไปสิเดินไปแล้วค่อยล้าง ไปเดินตรงไปเลยแล้วก็ไปล้างมือ
อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานีสำหรับให้จับปลาดาวฟรีนะครับเอออุ้ยนิลินระวังนะ
They just touch on the side, don't touch the middle.
จับข้างๆห้ามจับตรงกลางข้างบน
จับข้างๆห้ามห้ามห้ามจับ
จับข้างๆลูก นั่นแหละ ข้างๆอุ้ย นิลินมันเป็นยังไงอ่ะ
อย่าอย่าโดนอย่าโดนอย่าอย่าโดนสีดำๆของเขานะ
เป็นไงอ่ะ
ให้จับแค่บริเวณ
มาเดี๋ยวป๊าป๊าจะลองจับมั่งเออเราขอจับมั่งนะ
Okay, just touch on the side, don't touch the middle.
เฮ้ยมันจะสากๆหน่อยอะทุกคน ไม่ถึงไม่ถึงก็ไม่ต้องจับแล้ว นั่นน่ะเดี๋ยวพี่เขาหยิบให้จับ เฮ้ย เป็นไงอ่ะ ชอบเหรอโอ้โห เฮ้ยนี่นี่ดูดูดูตรงกระเป๋าแม่เรืองแสง อันนี้เขาเรียกแสง ยู วี นะครับ เฮ้ย ที่ตัวป๊าก็สะท้อนแสงเหมือนกัน
เห็นฟันไหม ฟันจะท้องแสงไหม นี่ของแม่ของแม่แสงเยอะมาก
เออสีขาวไงโอ้เราเดินจนมาถึงตรงแมงกะพรุนกันนะทุกคนมีหลายสายพันธุ์มากแมงกะพรุนอ่ะไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างอ่ะ ไม่รู้ว่าแมงกะพรุนอะไรบ้างเนี่ย แมงกะพรุนสายปะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอ้ย เดินมาถึงจุดที่เป็นเหมือนกับ โอ้โหตู้ขนาดใหญ่มาก นี่ตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดเลย โอ้โหปลาฉลงปลาฉลามมีครบเลยตู้ตรงนี้ โอ้โหสุดยอดมากคุ้มมาก ราคาค่าเข้า หนึ่งพัน บาท เอ้ยนี่เขาทำอะไรกันนะทุกคนเอาความสะอาดตู้เฮ้ยต้องดำลงมาทำความสะอาดแบบนี้เลยนะ เออคุณดูฟันมันดิ โอ้ฟันมันน่ากลัวมากเลยดูฟันมันดิลิลินดูฟันมันลูก อุ้ยดูฟันมันดิ ออกมาจากซีอควาเรียมฝนตกจ้า จะได้เล่น Universal กี่โมงเนี่ยเศร้ามาก <laughs> เออ แล้วก็คือเป็นสถานที่สำคัญที่เราอยากมาซะด้วย เพราะว่าแผนวันนี้ก็คือแค่ Universal เลยทั้งวัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ฝนหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าของ Universal นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนะครับ เพื่อเข้าสู่โซน ของเล่นกันแล้วนะครับ อุ้ยอันนั้นรถไฟเหาะ มีรถไฟเหาะด้วยนี่พื้นยังเปียกอยู่เลย โอ้โห ทุกคนคิดว่าฝนหยุดตกไปแล้วนะ จริงๆมันก็ยังมันก็ยังปล่อยๆอยู่เนาะฝนมันยังตกแบบว่านิดๆอยู่เออแต่เขาก็ออกมาเดินกันแล้วแหละเดินกันแบบเปียกๆนิดนึงก็เข้ามาที่เหมือน โฟร์ ดี อะครับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ใส่แว่นอย่างนี้ เออ ใส่แว่นอย่างนี้แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลย เป็นของ Transformer นะ ไปเลย เข้าไปเลย เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปนั่งเลย เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ ทุกคนอันเนี้ยเหมือนแบบจะอ้วกเลยอ่ะ มันเหวี่ยงมากอ่ะ
Come on now, dog. Come on, man.
ไปสถานีต่อไปแล้วกัน โอ้เดี๋ยวต้องพักก่อน โอเค ทุกคนหลังจากที่เล่นเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับ ทุกคน ร้านอาหารที่อยู่ใน Universal Studio นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงเลย สามจานนี่พันหนึ่งอ่ะ ตกจานหนึ่งประมาณสามร้อยอ่ะ โห แล้วบอกไม่เผ็ด หน้าตามาแดงขนาดนี้ เขาบอกไม่เผ็ดเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นอาหารอินเดียนะครับ ทุกคนราคาดูสิ สิบหกดอลลาร์มันอยู่ใน Universal เนาะ มันก็ต้องแบบราคาสูงนิดนึงอย่างเงี้ยแหละ ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เอ่อ เราก็ยังอยู่ละแวก Ancient Egypt อยู่ นั่นก็คือบริเวณอียิปต์โบราณนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรเล่นกันต่อนะครับ หลังจากที่กินอาหารเสร็จ นี่อันนี้จะเป็นที่กินอาหารของเรานะฮะ นี่คือ Ancient Egypt นะครับทุกคน โอ้โห ตะกี้นี้เราเล่นเข้าไปเล่นอันนี้แล้วเรียบร้อย เป็นรถไฟเหาะอียิปต์นะครับ Treasure Hunter เอออันนี้มั่งดีกว่าไป Close Close อ๋อโอเค ปิดนะฮะ เพราะว่าฝนตกก็เลยไม่ได้เล่นนะครับอันนี้ ทุกคนครับ เนื่องจาก Jurassic Park ตะกี้นี้เล่นไม่ได้สักเครื่องเล่นเลย เพราะว่า
Ladies and gentlemen, boys and girls,
ฝนมัน ตกนะเราก็ เลย
due to inclement weather, this performance will be delayed.
จะมา เข้าที่ดินแดนเทพนิยายกันแทนนะครับ
We apologize for the inconvenience.
นี่ไป เราไปดูกันข้างในมีอะไรบ้าง อุ้ย Fairy Godmother อันนี้คืออะไร ดูกันมาดูกัน มันคือการละเล่นอะไรนี่ลินพ่อกลัวนะ ดูซิเราเล่นอะไรกันได้บ้าง บ้านยักษ์หรืออะไรอ่ะ โอ้โห คนต่อแถวเหรอเนี่ย อ่า
Welcome to Castle Park Waste Carrington Creature Processing Center and Dungeon.
ต้องใส่แว่นด้วยนะ
ว้าว
น้องก็จะลอยๆออกมา โอเค ตอนนี้มาเล่น เอ่อ แกรนด์แคนยอน
เฮ้ยเราได้ไปแล้ว
จูราสสิก อันนี้จะเป็นเรือที่มันจะเปียกนิดนึง No camera ส่วนใหญ่เครื่องเล่นที่นี่เขาไม่ค่อยให้ถ่ายนะครับ เมื่อกี้ไปเล่นไอ้เปียกๆมา แกรนด์แคนยอนของจูราสสิกมันก็ไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่ายทุกอันแหละ มีบางอันแค่ที่แอบถ่ายได้ นิดหน่อย ว่าไม่ได้แอบถ่าย คือเหมือนกับเข้าไปข้างในแล้วเขาจะไม่ให้ถ่าย แต่อะไรที่อยู่ข้างนอกเขาจะให้ถ่ายอยู่ อันนี้จะเป็นรถไฟเหาะที่เบสิกหน่อย เป็นของเด็กนะครับ เอาแล้วฉันอยู่กับใครอ่ะ ตะกี้นี้เล่นอันนี้ฮะ สนุกมาก
ลูกสาวบอกสนุกมากถ่ายลูกสาวด้วย
นี่ ลูกสาวบอกสนุกมาก นี่คนนี้ก็เล่น คนนี้เขาเล่นด้วย นี่ห้าขวบ นี่เขาเล่นหมดเลย โอ้ยอันนั้นเล่นไหวไหมนะ โอ้โห อันนั้นน่ากลัวมากฮะ รถไฟเหาะอันใหญ่